ความคืบหน้าดราม่าศึกชิงคาเฟ่ดังจังหวัดจันทบุรี ด้านพี่ของคุณมุกยันน้องสาวมีชื่อเป็นเจ้าของทั้งหมด ด้านเมียเก่า ย้ำยังเปิดร้านต่อ มั่นใจตนและลูกสาวมีสิทธิ์ตามกฎหมาย จากกรณีที่คุณมุกประกาศปิดคาเฟ่สกายวิวคาเฟ่จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเปิดมากับคุณเอสซึ่งเป็นสามีเมื่อปี 2562 โดยใช้เงินของคุณมุกทั้งหมดก่อนที่สามีจะเสียชีวิตลง ซึ่งต่อมาเมื่อเดือนมิถุนายน 2566 มีคำสั่งจากองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเปลิด ห้ามใช้อาคารหรือยินยอมให้บุคคลใดเข้าไปในส่วนใดๆของอาคาร หรือบริเวณที่อาจจะเป็นภัยอันตราย เนื่องจากการก่อสร้างดัดแปลงอาคารดังกล่าวไม่ได้รับอนุญาต แต่กลับถูกลูกและภรรยาเก่าของสามีเข้ามาทำกิจการต่อ โดยอ้างว่ามีการข่มขู่ ซึ่งปัจจุบันร้านดังกล่าวก็ยังเปิดอยู่ จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันจำนวนมากนั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้ 13 พฤศจิกายน รายการเที่ยงวันทันข่าวทางช่อง 3 รายงานว่า คุณมดซึ่งเป็นพี่สาวของคุณมุกเปิดใจว่า สถานการณ์ตอนนี้ที่ต้องการเคลียร์ที่สุดก็คือ 1. เรื่องที่ทางฝ่ายปกครองท้องถิ่นสั่งห้ามใช้อาคารดังกล่าว ซึ่งเอกสารแจ้งมายังชื่อของนางสาวพานิสาหรือคุณมุกน้องสาว แต่ทางอดีตภรรยาของคุณเอสยังดำเนินการเปิดให้บริการตามปกติ ซึ่งหากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น คนที่รับผิดชอบก็คือคุณมุกน้องสาวของตัวเอง 2. เรื่องสิทธิในการครอบครองและบริหารร้านดังกล่าว ตนยืนยันว่าคุณมุกน้องสาวมีสิทธิ์ในร้านทั้งหมด เพราะชื่อการขอจดทะเบียนการเช่าที่ดิน การสั่งซื้ออุปกรณ์ต่างๆ เป็นชื่อของน้องสาวทั้งหมด ซึ่งตนและน้องสาวพร้อมสู้ และทวงสิทธิ์ตามขั้นตอนของกฎหมาย ทางด้านอดีตภรรยาของคุณเอสที่บริหารงานสกายวิวอยู่ในขณะนี้ เบื้องต้นบอกว่าร้านได้เปิดให้บริการตามปกติ ส่วนรายละเอียดเรื่องสิทธิในการครอบครองและบริหารร้าน ขอปรึกษากับทีมทนายก่อน ให้ข้อมูลหรือว่าให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน พร้อมยืนยันว่าตัวเองและลูกสาวทั้ง3มีสิทธิ์โดยชอบด้วยกฎหมาย